เจ Channel สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เจ Channel จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวบ้านหลานนะครับ ผม เดินไปเล่นบ้านหลานกันครับ หลานเรียกไปกินส้มตำครับ วันนี้เจเอกก็มีนะครับ mango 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 เอาไปฝากหลานๆครับ ไปกินมะม่วงกันครับ เพื่อนๆกินมะม่วงกันนะครับ ผม แล้วก็ไปกินส้มตำกันครับไปเดี๋ยวเราไปบ้านหลานๆกันเลยนะครับ อากาศร้อนครับผม ไปกินส้มกินส้ม กินส้มบักม่วงครับผม กินส้มบักม่วงแล้วก็ไปกินตำบักฮุงด้วยครับผม มาตามเจเอมาเลยนะครับผม เจเอก็เดินทางไกลมากเลยนะครับ ประมาณยี่สิบเก้าครับผม <laughs> จากบ้านแม่นะครับ เดินผ่านบ้านแม่กลับมาบ้านพี่สาวนะครับผม แล้วก็เดินไปครับ ยี่สิบเก้านะครับผม นี่ก็ครับผมมาฮอดแล้วนะครับ สมาชิกเยอะนะครับผม ครับฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว มาดูนะครับตำบักฮุงตำบักฮุง ปาดปาดปาดนะครับครอบครัวอบอุ่นนี่ของฝากนะครับผมของฝากของฝาก ครับ
มันทุกเลย
นี่ตำมาม่าเหรอนี่ตำมาม่านี่ตำบักฮุง ผมข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับมาเด้อมาเด้อมากินข้าวกันครับผม อ่า ครับ บ้านหลานหลานหลานชายครับ แล้วก็หลานไทย ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงครับบ้านหลังสีชมพูครับอองตอง ครับกำลังแซบกันเลยครับผม กำลังแซบๆกันเลย มาครับเดี๋ยวเอ๋กินข้าวครับ กินตำบักหุ่ง อันนี้โค้ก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 ครับผม
หลายกว่านี้ย่าจะสิกินน้ำได้อยู่ดอก บ่ไหว
เผ็ดไหมอ่ะ
บ่หลาย วันนั้นกินได้อยู่ได้เผ็ดเดียว
ครับ กุ้ยกุ้ยกุ้ยครับผม
เผ็ดเท่าใดเห็นดี กินบ่ได้
มะเขือเทศ
นี่ยแกะเลย
มันเผ็ดจริงๆเนี่ย เนาะ
เอ๋กินมือไม่ค่อยเป็นครับเพื่อนๆ
ต้องพริกตะเป็ดเนี่ย
แสบยังทรงในเลย
อืม
มันเอาแสบออกร้อนอ่ะ
มันเผ็ด
อืม อร่อยเรือมือ
ยิ่งดี
ไปดูหลานชายผมครับ
ดูจ้า
นี่คือหลานชายผมครับผม บ้านหลังสีชมพูวังต่องครับผม
ผู้ใด
นี่หลานชายผมครับ
ได้ไข่
หลานชายคนสวย
สวยสวย
อร่อยเกลี้ยงครับวันนี้อร่อยเกลี้ยงวันนี้อร่อยเกลี้ยงแซ่บหลายแซ่บหลาย จานใหญ่ๆครับผมเหลือแค่นี้นะครับผมใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ตำมาม่าครับ ใส่ไส้กรอกฝรั่งครับ หมูยอด้วยครับผม อันนี้อะไรมีโคราชเหรอ <laughs> มีโคคาโคล่าครับผม
มะนาวหวานมีไม่มี
มีมะนาวหวาน
กินไป ไม่ไฟเอ็ด
อิ่มแล้วเหรอ
มาดูอ่างปลาด้วยครับมีปลานะครับปลาคาร์ฟปลาสุภาพครับ
ช้อนแม่ทำไมเยอะแยะเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย มาอะไรกองอยู่นี่
มีปลาสุภาพด้วยนะครับปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ นี่เส้นหมี่ครับผมเส้นหมี่
แม่หนูเตะดูมันร้องเลย
ใคร
หนูเตะดูมันร้องเลย
ใครแกล้งเลย
ไม่รู้ไอ้ พ่อจะไปวัดอะไรไม่ถูกโซ่ลวงหนัง
อ่า
บอกว่าอยากหมักตัว
จับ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  อันนี้ก็ เป็นโมบายครับผมทำจากกระป๋องเบียร์ครับผมที่เหลือใช้ครับผม
มันอยู่ราชบุรีอยู่แค่สมุทรสาคร
ตอนนี้ก็
ไอ้เอ็กซ์เนี่ย มันเคยมา
ครับ
หลายรอบแล้ว
โมบายน่ารักครับผม
ก็กำลังเนี่ยกำลังติดต่อตัวเล็กอยู่เนี่ยเบอร์ตัวเล็ก
<laughs> โอเคไปดูข้างในกันครับคุณ <laughs> จะรกๆหน่อยนะไม่ได้เตรียมรับแขก นี่เป็นห้องโถงนะครับห้องทีวี ครับ ห้องทีวีห้องโถง นี่เป็นห้องของหลานสาวนะครับหลานสาวแพรวครับผมหลานสาวแพรว นี่หลานสาวแพรว
ลูกรักก็
หลานชายจะอยู่ห้องนี้ครับ เข้าไปทางนี้จะเป็น ห้องน้ำครับผม เดี๋ยวขวาจะเป็นห้องครัว ซิกแซกน่ารักครับผม ไปดูน้องน้องฟ้านะครับน้องฟ้าของเรา น้องฟ้าอ๋อน้องฟ้ากำลังทำ เขาทำแจ่วน้องฟ้ากำลังทำแจ่วนะครับกินกับมะม่วงนะครับผม แจ่วปลาหวานนะครับผมต้องทำให้น้ำตาล ละลายนะครับผมเป็นน้ำเชื่อมก่อนเนาะ นี่เป็นสูตรของน้องฟ้าครับผมน้องฟ้าทำอร่อยครับ มะม่วงสองหน่วยเมื่อกี้ครับผมน้องฟ้ากำลังทำเจียวนะครับปลาหวานโอ้โห ยั่วๆเลยไหนดูอีกทีสิครับ โอ้โหน่ากินมากๆเลยครับกินกับมะม่วงครับผม น้องฟ้าใสก็ครับกำลังทำ ครับ แจ่วแซ่บๆแล้วเราก็จะไป สำรวจ ครับไปมามาครับ <laughs> โอ้ห้องน้ำฟุ้งฟิงครับผมห้องน้ำฟุ้งฟิง ว้าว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  ครับจะมืดๆหน่อยครับบน ออกไปดีกว่ากลัวงูครับ อ่ามะม่วงกลายเป็นชิ้นแล้วนะครับสองลูกเมื่อกี้นะครับโดยฝีมือน้องฟางเรานะครับ เฮ็ดชิ้นโคโลเคเลนะครับผม <laughs> เฮ็ดชิ้นโคโลเคเลนะครับโคโลเคเลเป็นตาแซบครับผม แล้วก็กำลังฝานหอมนะครับผม น้องฟ้าเขาก็ฝานหอมมาใส่นะครับผม ในเจียวนะครับผมที่เอาไปเชื่อมเมื่อกี้ครับกับน้ำตาลครับผมใส่หอมแดงลงไปด้วยนะครับผม น่าอร่อยมากๆเลยนะครับ ก็มนุษย์ครับมนุษย์ คนนั่นเองนะครับ คนคนคน <laughs> โอเคครับผม ก่อนอื่นก็ต้องชิมเนาะว่ามันแซ่บบ่แซ่บนะครับผมก็จริงๆต้องเกิดการชิมกันดูเนาะ สุดยอดมากเลยนะครับพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อ่าเอาตอนตอนหอมด้วยใช่ไหม ตอนหอมตอนหอม ตอนหอมยังไม่อยากมาครับผม ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ยั่วยั่วมากครับมะม่วงมะม่วงครับเอาหอมมาหน่อยๆครับ ในที่สุดหอมก็มาเข้าปากเจนะครับผม อือหือ ส้ม ปลาหวานช่วยได้ ครับอร่อยมากเลย แซ่บมาก ครับ กลับบ้านดีกว่าครับร้อน อ่ะ นี่คือชวนชมครับ <laughs> ชวนชม ร้อนครับผม พักร้อนอยู่นี่ครับลมชมพู่ครับ หวานครับเวลามีหมากมีผลนะครับปลอดสารด้วยนะครับชมพู่ เจปลูกแบบไม่ได้ฉีดยาครับ หวานกรอบอร่อยมากเลยละครับผมแต่พอดีหมดไปแล้วนะครับผมตอนนี้มีแต่มดแดง มีแต่มดแดงครับผมนั่งพักผ่อนได้ครับผม ครับนั่งตรงไหนดีครับ นั่งตรงนี้ดี ตรงนี้ดีครับผม ร้อนมากเลยครับผม ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับรักจ๊ะเอ๋น้อยๆนะครับขอให้รักนานๆนะครับผมอย่าลืม กด ติดตามนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันแล้วแต่สะดวกนะครับผมแต่ผมกดติดตามจ๊ะเอ๋ก็ดีใจมากแล้วเนาะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับท่านใดที่กดติดตามเนาะจ๊ะเอ๋จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋เด้อครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม